แม่พี่น้องทั้งหลาย อยู่ผมเอง เพื่อนสุดหันษากับใครก็ไม่รู้ข้างๆหัวโล้น ไอ้แบบเนี้ยใช่ไหม ด่านนี้แหละ ปากเวน โอ้ยเสียง อัดตอนนี้แหละดีสุดแล้ว วันนี้อยากอัดไง แล้วกูจะอัดอัดอะไร ไป แบบนี้ เดี๋ยวไปทำรถก่อนรถ คันนี้แหละ คันหน้าบ้านเราเนี่ย ไม่ต้องเอา คันหลังบ้านไม่ต้องเอา เออฮะไหนรถอะไร รถอะไรวะ อ๋อ รถไหนวะ คันไหนแทมโพลีนนี่ใช่ไหมโอ้แทมโพลีน เฮ้ย เอาคันนี้ไหนดีอันนี้คันนี้ละคันนี้ เดี๋ยวกูใส่น้ำ เดี๋ยวกูใส่เองน้ำมันอะ เอามีล้ออยู่แล้วเหรอ ทำไมไวจังวะเดี๋ยวไป เอาน้ำมันดีกว่า ส่วนในคันหน้าบ้านไม่ต้องเอาละ ไปคันนี้แหละ คันไหน มึงเอาสามคันไปเลยเหรอ บ้าเหรอไอ้ชาย <laughs> เฮ้ยอย่ายิงเอ้ยอันนี้มันปืนยิงอะไรวะปีนเขา เฮ้ย ที่เติมน้ำมันอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ เปิดก่อนเออเปิดอยู่นะดีกว่า อันนี้ใครขับกูขับเองนะ เอาของเข้ารถด้วย เอาของเข้ารถด้วยฉันเลยเอาพวกเอาหงอาหาร ในบ้านวุ่นวายจังวะ อย่ารถ เอ้ยมันเปิดได้ไหมเนี่ยเปิดได้ เครื่อง หม้อน้ำใส่ยังวะ เมื่อกี้ไม่ได้ดูหม้อน้ำ จะได้ไอเดียจะเอาคันนี้ไปด้วยเหรอ ไม่ต้องเอา เอา ฮะ เอากล้วยไปวางนั่นดิ ถอดล้อไหนล้อไหน ล้อไหนวะ ทำไมจะใส่จะใส่คันนั้นเหรอ ไม่ได้หมดความเท่หมด อะไรเนี่ย ไอเด อะไรวะเนี่ย เอเลียน โอ้ยไหนบอกจะใส่คันนู้นไม่ใช่คันนี้เหรอ คันนี้หรือจะใส่คันนี้หรือว่าจะใส่คันนู้น จะเอาคันนี้ไปด้วยหรือ ไปแล้วเว้ย ไปคันนั้นแหละเอาให้เดย ไอเดเอากล้วย เอา อาหารไปด้วยไอชาย อาหารเมื่อกี้เผลอกินไปแล้วอันหนึ่ง เมื่อกี้เผลอกินไปอันหนึ่ง เมื่อกี้กูทำกล้วยหาย แถวบ้านตีกันอีกแล้วกูกินมาใช่ไหม ปิดด้วยโอเคไป ไปกันเลย รถเก่าแต่กูชอบเก่าๆวันนี้แหละ รถสมัยคุณปู่ ไม่กูกูว่ากูว่ารถคันนี้สมัยบรรพบุรุษกูเลยแหละ รถแรง แรง ไม่ไหวแล้วดิฟ ฮะ บ้านนี้มีของไหมไปดูก่อน แป๊บ ไอเดย์ขอยืมปืนก่อนนะขอยืมปืนก่อน ไอเดย์มึงเติมใช่ไหมเนี่ยไอเดย์อะไร ขอยืมปืนก่อนเพื่อนเอามาก่อน อ้าว ลูกซองเหรอเพื่อนมันไม่ใช่ ขอยืมปืนก่อนเพื่อนปืนเนี่ยไอปืนเนี่ยขอยืมก่อน เออ เปล่ากูจะยิงไปโน่นกูขี้เกียจไป โอ้ยยิงว่าว กระสุน เออเอ็งขับมาก่อนเลย เดี๋ยวหาของอุ้ย เอ้ยมีเครื่อง เอ้ย ในนี้มีอะไรแบบว่าเคาน์เตอร์ไม่มี มีอาหารกูขอกินแล้วกันนะ อร่อยอร่อย ไอ้รถ ไอ เอาปืนเชือกไปด้วยเอ้ยทำไมไม่เอาศพศพซอมบี้ไปขายเพื่อนได้ตั้งห้าสิบเลยนะเคยเห็นคลิปเขาอยู่ เอาปืนกลับไปด้วยปืนใส่กระเป๋าเลย เอาแต่กูลืมปิดรถสงสัยต้องไปเติมน้ำมันแล้ว ไม่เป็นไรใช้น้ำมันอย่างประหยัด ครับ ประมาณนี้น่าจะได้ ได้แล้ว เอารถไล่รถไล่พี่ด้วย ไม่กูขับรถกูขับรถเมื่อกี้กูกูขยับรถเฉยๆรถไหลก็บ้าแล้วกูขยับรถเฉยๆนะนะ เป็น วันนี้ใช้อันไหน อันนี้เหรอแป๊บไอเด ทำอะไรเนี่ย โอ้ยเจ็ดจุดสามเองเอ้ยเจ็ดจุดเก้าเอง ได้แค่นี้นะ หมดซะละ โอเคไป รถมันแรงไอ้น้อง ปิดประตูด้วยพร้อมซิ่ง พร้อมซิ่งอือ ไอเดเปิดโตเกียวดิฟดิหยอกหยอก หาแรงมาก เฮ้ย อืมเลี้ยวอืม <laughs> มาสุจันวะ ไปตรงนั้นดิตรงนั้นมีอะไรป่ะ อ๋อเหรอ เออ <laughs> รถพลิกคว่ำ รถไม่เป็นไร เหินสู่เวย อะไรนะ จือ เอ้ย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 แม่ มีแน่นอน ไปดูก่อน ดับแล้ว เฮ้ย เป็นอย่างที่มึงพูดจริงว่ะไม่มีของอ่ะ เอ้ยเอ้ยไอเด็กเขารถเขารถเขารถเร็วเร็วเร็ว เอากูขับไปก่อนแล้วไม่อยู่แล้ว ไม่มีของ ไม่มีของมึง ปืนเชื่อมไง ไม่ต้องใช้แล้วเออไปไปไปเก็บไปไปรีบไปเถอะ ปิดประตูไป ฟังเป็นไรไม่ได้กู โอ้ยโอ้ยพายุทอร์นาโด ไอเดปุ่มเปิดไฟอยู่ตรงไหนวะ บ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยชนหินด้วยโอ้ย รถมันแรงไอ้เนาะ รถรถเอียงรถเอียงแล้วรถเอียง อุ้ยอุ้ยจอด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  เดี๋ยว ไอเดหาปุ่มก่อน ไม่ต้อง ของทุกอย่างล้ำค่า ว่าแต่ปุ่มเปิดไฟปุ่มเปิดไฟตรง ปุ่มเปิดไฟตรงไหนวะ ใช้รถนี้ไม่มีปุ่มเปิด โอ้ย <laughs> รถแรงก็กินน้ำมันนะครับพี่ เฮ้ยไอเดมีที่เติมน้ำมัน แป๊บกูขอใช้ปืนเออ ไม่กูจะยิงมันเนี่ย อยากมีเรื่องเอ้ย เฮ้ยเอาปืนมาเอาปืนมาเอาปืนมา ยิงยิงยิงโอเค เดี๋ยวไปหาของเลยเผื่อมีของ โอ้ยย ถือสู่เวหา อุ้ย รถที่มันเบรกยากจังวะ <laughs> รถมันไม่เบรกให้ เอ้ยซันเดย์โดนซอมบี้ เอาละซันเดย์โดนซอมบี้เอาละ กลับบนรถก่อน น้ำมันจะหมดแล้วหาของก่อนหาของหาของ โอ้โห โอ้โห เยี่ยมจริงๆมีแต่กัมมันตภาพรังสี ไอ้ดี นะกัมมันตภาพรังสีไอ้ กูไม่เอากูไม่เอา เปิดถังให้กูหน่อย เอาไปด้วยเลยถ้ามันขายได้แพงอ่ะ ไอเดย์กลายเป็นเอเลี่ยนสีเขียวโอ้โหไม่กอด อันนี้ไม่มีน้ำมันเลยวะ หมดยังเหลือได้กี่ลิตร ซันเดย์นี่มันมืดสนิทแล้วนะเว้ย ซันเดย์ไม่ไหวแล้ววะ ไฟหน้าใช้ไฟในเมื่อไฟหน้าใช้ไม่ได้เอ้าเนี่ยไฟหน้าก็เปิดนี่หว่า จะบอกนะว่าไฟหน้าเปิดอัตโนมัติอยู่แล้ว โอ้ยไอเดย์ถังเพิ่มเลือดของมึงใช้ไม่ได้เอาได้ แล้วเรา กูละเกียดคนสีเขียวเอาถังเพิ่มเลือดไปเลยแล้วกันไม่อยู่แล้วเดี๋ยวน้ำมันหมด ไม่มีใครเข็น เพราะว่าเราต้องช่วยกัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยรถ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  เอา หม้อน้ำ เรียบร้อยเครื่องดับ ไปยังไปต่อได้เรายัง <laughs> เฮ้ยพอดีเลยว่ะ มันคือปาฏิหาริย์เดี๋ยวจอดรถให้มันหายร้อนก่อน จอดรถให้มันหายร้อนก่อนตอนนี้ไหม้แล้วมั้งเนี่ย ปวดดูเครื่อง เหลือเหลือ เครื่องไม่มีน้ำไม่มีน้ำไปเดี๋ยวรอให้เครื่องหายร้อนแล้วก็ขับไปตรงนั้น ไปได้เลยโอ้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 ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย รออยู่ไหนแล้วนะกู อ้าวอยู่ในบ้านอยู่หน้าบ้านเลยดีกว่า เดี๋ยวเข้าไปหาของเองเพื่อน อุ้ย ตัวอะไรเขียวๆเฮ้ย เอฟ บี ไอ open up ไม่มีใคร น้ำมัน ดีอ๋อเออดีเซลมีดีเซลในนี้ได้ไงวะ กูเห็นดีเซล เฮ้ย อันนั้นที่เราเก็บมาเครื่อง วี แปด เหรอ แต่ดีเซลมีแค่นิดนึงนะมีกระต้อยหนึ่งเองนะเพื่อน เฮ้ยกูโดนเรียกใช้ อันเดนี่ หลวงพ่อดอมโทมิกโตเรโต ดอมโทมิก นี่หลวงพ่อดอมโทมิกโปเตโต้เป็นญาติกับ โตเรโตเออ อันนี้โปเตโต้ ไป ไปให้สุด ซันเดย์เราจะพุ่งไปอย่างเดียวเลยนะเพื่อน ทีเนี้ยเราก็จะพุ่งไปนู่นเลยเพราะว่าถ้า ถ้าหยุดก็คือนั่นแหละ เหินสู่เวหาไปเลย เอื้อติดอะไรวะ ตามนั้นแหละ โอ้ยรถโดนหิน อาจจะ
Contact port about four miles.
โอ้ยอุ้ยจุยจุยจุย ไม่เป็นไรเรายังมีแผนสอง มานี่เลย เฮ้ยเฮ้ยรถรถ ไม่เป็นไรเรายังมีแผนสอง แผนสองที่ว่านั่นก็คือตามนั้นแหละ ซันเดย์ มีข่าวร้ายปะ ข่าวร้ายที่ว่าก็ประมาณนั้นแหละ เฮ้ยใช่เรายังมีเครื่อง วี แปด เครื่อง วี แปด เราก็ไปเติมดีเซล เฮ้ยต้องติดแบบนี้ ดีเซลที่มันเก็บมา ชึบเรายังมีเครื่อง วี แปด สินะ ทีนี้เราก็เติมดีเซลเข้าไปใช้ อย่าดีเซล ดีเซล โอเคเติม อืมหนึ่งลิตรแค่นั้นแหละ จากนั้นก็ตามนั้นแหละ นั่นแหละ อุ้ย เสียงเร้าใจ อ่าลืมลืม อุ้ยโอ้โหเสียงเร้าใจ อือหืออื้อหือ วีแปด เสียงเร้าใจว่ะ ไหวแล้วขับไปเลยเดินสู่เวหา เสียงมันตดเลยว่ะ ไม่ต้องแป๊บแล้วต้องหยุดอัดคลิปแล้วตอนนี้ หยุดเลยหยุดเลยตอนนี้หยุดเลย มาครึ่งทางเออมาครึ่งทางแค่นี้แหละโอเค หยุดเลยหยุดคลิปเลยไม่ไม่ต้องไม่ต้องอัดละ อัดแค่นี้แหละอัดแค่นี้แหละเราต้องการแค่นี้ ทำไมจะเล่นต่อล่ะ เฮ้ยเฮ้ย เจอกูเจอ เอาละ อ๋อนึกว่ากินข้าวในชีวิตจริง มีของอะไรมั่งเอ่ยขอกินอันนี้ก่อนแล้วกัน อะไรนะ อันนี้อะไรวะ ต้องการอาหาร ไอ้ซันเดมยังเป็นคนติดเชื้ออันนี้ ลืมเดี๋ยวกระเป๋ามันเอาออกไงนะ ไอ อะไร โอเค อ้าว อ้าว โอ้โหใต้ตายหิวข้าวตาย โจโอ้โหมาแค่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมตรเอง จบไปแค่นี้ ไปแล้วนะซันเดย์ จะไม่อยู่แล้ว